สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมหยิบความลับของความสุขนะครับมารีวิวกันต่อเนาะก็วันนี้ที่ผมได้ก็จะเป็นตอนที่5นะครับก็ ในเดือนนี้เราก็จะทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมี4เล่มที่เราโพสต์กันไปในชุมชนแล้วก็ ประเดิมเป็น EP แรกนะครับที่จะทำรูปแบบนี้ในเดือนนี้นะในเดือนหน้าก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวไว้ค่อยคิดเนาะ ก็เท่าที่ผมตั้งชื่อ EP เนี่ยก็เป็น198ใช่ไหมที่ซึ่งผมคำนวณจาก คลิปวิดีโอในช่องทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเริ่มนับต่อไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ก็รายการนี้ที่ผมจะทำต่อไปนี่ก็คือผมจะอ่านนี่แหละอ่านมาแต่ว่าผมจะไม่ได้อ่านเหมือนเดิมแล้วผมจะอ่านแล้วก็สรุปในแต่ละวันซึ่งผมจะมาพยายามทำทุกวันนะซึ่งผมในวันนั้นผมได้ข้อมูลอะไรผมก็จะสรุปมาแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็จะทำแบบนี้ต่อไปทุกๆวันเพื่อให้เราได้อาหารสมองนะสำหรับใครที่ ไม่ชอบอ่านหนังสือหรือว่าไม่มีเวลาที่จะอ่านหนังสือก็ มาฟังพอดแคสต์นี้ได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับวันนี้ ที่ผมอ่านมานะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ข้อแรกครับ สม่ำเสมอและทำต่อไปถ้าไม่ได้ดังใจให้ย้อนกลับมาอ่านใหม่นะครับนี่คือเคล็ดลับของการประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับที่หนังสือเล่มนี้บอกก็คือทำอะไรก็ได้แหละแต่ว่ามันจะต้องสม่ำเสมอแล้วก็ทำต่อไปแล้วถ้ามันยังไม่ได้ดังใจก็กลับมาทำใหม่ให้มันสม่ำเสมอคือทำอย่างอื่นก็ได้แต่ว่า โดยหลักสำคัญคือมันจะต้องสม่ำเสมอนะครับ ข้อต่อไปครับ ผมชอบอันนี้มากที่ในหนังสือเขาบอกว่ากลับกลายเป็นว่านะครับมันรวมทุกนิสัยเอาไว้นะครับ อยากให้เขาเข้าใจต้องพูดให้น้อยฟังให้เยอะ อยากให้เขาสนใจต้องไม่โฉงฉาง อยากให้คนฟังต้องพูดเบาๆ อยากให้เขาชอบต้องไม่พยายามสร้างความประทับใจ อยากขายดีต้องไม่พยายามขายเกินไป อยากมีความสุขต้องไม่ไขว่คว้าความสุข อยากมีอำนาจ ต้องไม่ใช้อำนาจพร่ำเพรื่อ อยากได้รับการยกย่องต้องทำตัวอ่อนน้อมอยากใหญ่ต้องเล็ก อยากชนะ ต้องไม่แข่งแต่แสวงหาความร่วมมือ อยากฟิตต้องเหนื่อย อยากได้ต้องไม่เอา อยากทำได้ดีต้องยอมไม่ทำบ้าง อยากสมบูรณ์แบบ ต้องยอมรับความผิดพลาดอยากสำเร็จต้องล้มเหลวก่อนอยากสบายต้องยอมลำบาก อยากฉลาดต้องยอมรับว่าโง่อยากเก่งต้องยอมห่วยอยากมีอีกต้องรู้จักพอนะครับ ผมว่ามันมีอะไรที่เราได้คิดมากเลยนะครับ ข้อต่อไปครับ การทำอะไรโดยไม่คาดหวัง คุณอาจจะได้พลังภายในกลับมานะครับ คือบางทีเราทำอะไรโดยที่เราคาดหวังมากเกินไป แล้วก็ เราอาจจะไม่ได้อะไรกลับมา แต่เวลาเราทำอะไรที่มันไม่คาดหวังเวลา อะไรที่มันได้ผลกลับมาปุ๊บเราจะรู้สึกได้พลังกลับคืนมาโดยที่ เราไม่ได้คาดคิดนะครับ เพราะฉะนั้นการคาดหวังมันมีผิดหวัง ถ้าเราไม่อยากผิดหวัง ก็ไม่ต้องคาดหวังนะครับ ข้อต่อไปครับวิชาถ่อมตัวครับ เมื่อไม่คิดว่าตัวเองถูกจึงรับฟัง เมื่อรับฟังจึงเรียนรู้ เมื่อเรียนรู้จึงเข้าใจ เมื่อเข้าใจจึงน่าคบหา เมื่อน่าคบหาจึงมีสัมพันธ์ที่ดี เมื่อมีสัมพันธ์ที่ดีจึงเป็นสุข เมื่อเป็นสุขจึงไม่อวดโอ เมื่อไม่อวดโอ จึงถ่อมตน เมื่อถ่อมตนจึงไม่หยิ่งผยอง และเมื่อไม่หยิ่งผยอง จึงไม่คิดว่าตัวเองถูก และเมื่อไม่คิดว่าตัวเองถูก จึงรับฟังใช่ไหมครับ มันจะวนกันอย่างนี้ คือมันเป็นวิชาถ่อมตัวนั่นแหละนะครับ ก็นั่นแหละ ข้อต่อไปครับ อย่ายึดติดมากเกินไปจนทำให้ทุกข์นะครับ คือการยึดติดอ่ะมันก็ ไม่ได้ทำบางทีมันทำให้เราติดขัดอะไรบางอย่างในชีวิต แล้วก็ ทำให้เราทุกข์โดยที่มันไม่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าที่เขาเล่าในหนังสือให้ฟังนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ เขาบอกว่า อาจารย์เขมานะครับ <coughs> นันทะเขาบอกว่าตอนที่เขาบวชเรียนเป็นพระ เขาเจอกับ เหตุการณ์หนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือเด็กวัดนะครับ เด็กวัดชื่อระนะครับ ที่มาอยู่วัดแล้วมีนิสัยชอบยิงสัตว์นะครับ ที่เอาหนังสติ๊กยิงไก่ป่า ซึ่งอาจารย์เขมาโกรธมากนะครับ แล้วก็เตือนว่าอย่าทำอย่างนี้อีกนะ แล้วก็ไปฟ้องท่านอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นพระอาจารย์นะครับว่า เด็กระเนี่ยมันยิงไก่ป่าครับ แทนที่ท่านจะโกรธเด็กนะครับ ท่านถลึงตาใส่ แล้วก็พูดว่าแล้วทำไมคุณไม่สอนมันล่ะ <coughs> อาจารย์เขมานันทะจึงชวนเด็กระเนี่ยไปนอนที่กุฏิ อบรมให้รู้จักรักสัตว์ แล้วสอนให้รู้ว่าไก่ป่ามันสวยยังไง ได้อยู่กับคนเรายังไงนะครับ ทำให้อาจารย์ภูมิใจที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสอนคนได้เหมือนกัน พออยู่มาวันหนึ่งช่วงที่อาจารย์เขมานันทะปั้นรูปอวะโลกิเตศวรอยู่นะครับ ท่านขึ้นห้างเพื่อจะตกแต่งทันใดนั้นเอง ได้ยินเสียงยิงกระรอก ก็รู้ทันทีเลยว่าเป็นฝีมือเจ้าระนะครับ นึกในใจว่าเอาอีกแล้วเพิ่งสอนไปหยกๆ ไต่ลงจากห้างกะจะอัดเจ้าระสักทีพอเอ่ยถามว่าทำอะไร เด็กระหัวเราะแล้วก็ตอบว่าท่านอาจารย์พุทธทาสใช้ให้มายิงครับ อ่ะ อาจารย์ก็เลยคิดว่า เอ้าลำบากแล้ว แล้วก็โมโหมากด้วย แล้วก็เดินไปหาท่านอาจารย์เลย แล้วก็บอกว่าท่านอาจารย์สั่งให้ผมสอนเจ้าระให้เมตตาสัตว์ แต่ท่านบอกให้มันไปยิงใช่ไหม ท่านบอกว่าใช่ ก็กระรอกมันกินกระท้อนนี่ <laughs> ตอนนั้นอาจารย์เขมาก็งงมากนะครับ แต่อันที่จริงเจ้าระแกล้งยิงใบไม้ให้กระรอกหนีนะครับ ท่านเขมานันทะบอกว่าจากเหตุการณ์เนี้ยก็ได้เรียนรู้อีกแล้วว่าความทุกข์ความโมโหที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะจริยธรรมของท่าน ดูเหมือนว่าท่านพุทธทาสพยายามจะเบรกท่านเรื่องทำความดี หรือมีระเบียบอะไรก็ไม่ควรยึดติดทั้งนั้น ท่านสอนให้ถอนเสียนะครับ ท่านอาจารย์สอนเสมอว่าดีกับชั่วมันเลวพอๆกัน ความดีกับความชั่ว พอๆกันนั่นแหละมันทุกข์เท่ากันดีชั่วในความหมายนี้หมายถึงถ้าเรายึดเอาความดีเป็นของตัวเองว่าต้องดีแบบนี้เท่านั้นเนี่ย ก็นำมาซึ่งความทุกข์ไม่ต่างจากเวลาที่เราทำชั่ว ซึ่งนี่เป็นแง่ความดีที่ผมไม่เคยนึกถึงเลยนะว่าไอ้ความดี มันก็สามารถทุกข์ได้เหมือนกันใช่ไหมคือบางคนอาจจะคิดในแง่แบนๆว่า เราทำความดีแล้วเราก็จะมีความสุขเราได้บุญบุญแปลว่าความสุขอะไรแบบเนี้ยซึ่ง ถ้าเราทำความดีแล้วเรายึดติดกับมันมากจนเกินไปมันก็จะทำให้เราทุกข์เพราะฉะนั้นที่ท่านอาจารย์สอนนะครับว่าดีกับชั่วมันเลวพอๆกันก็คือความหมายนี้นะครับว่า อย่ายึดติดอะไรมากเกินไปนะครับถอนมันปลงๆนะครับดีหรือชั่วถ้ายึดก็ล้วนทำให้ทุกข์ได้นั้นเพราะฉะนั้น ก็กลับมาสู่คำเดิมของพุทธนะครับก็นั่นก็คือปล่อยวางนั่นเองนะครับ นะครับ โอเคข้อต่อไปครับ อยู่100ปีนะครับ พี่นิ้วกลมบอกว่าเขาเริ่มต้นปีด้วยการทบทวนตัวเองนะครับแล้วก็เริ่มต้นด้วยการอ่านหนังสือ The Blue Zone นะครับเป็นหนังสือของแดนบุตเนอร์นะครับ ที่ออกตามหาเคล็ดลับน้ำอมฤตหรือว่ายาอายุวัฒนะที่จะทำให้ผู้เฒ่าเนี่ยมีอายุเกิน100ปีนะครับทำยังไงนะครับเขาก็เดินทางไปนู่นไปนี่นะครับจน เขาได้ข้อสรุปมาประมาณนี้ ข้อ1นั่นก็คือเคลื่อนไหวเยอะๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะอยู่ในไปถึงอายุ100ปีเนี่ยเพื่อนๆต้องเคลื่อนไหวเยอะๆคนส่วนใหญ่ที่อายุเกิน100ปีมักจะมีกิจวัตรประจำวันเป็นการทำงานนอกบ้านที่ต้องขยับแข้งขยับขานะครับแขนมือหลายชั่วโมงในแต่ละวันเราสามารถปรับมาเป็นการเลือกเดินนะครับเข้าซอยขึ้นบันไดปั่นจักรยานไปปากซอยเลือกใช้2ขาทุกครั้งที่มีโอกาสจนเป็นนิสัยนะครับเรื่องนี้มีทริคนิดเดียวนั่นก็คือยิ่งละความสะดวกสบายได้มากเท่าไหร่เราก็จะได้ออกแรงแล้วก็ขยับตัวมากเท่านั้นนะครับยิ่งขยับตัวน้อยก็ยิ่งอายุสั้นส่วนใครออกกำลังกายวันละ1ชั่วโมง สัปดาห์ละ5ครั้งได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก อีกอันนึงที่ผมชอบมากนะครับข้อ2ก็คือฮาราฮาจิบุนะครับ มันคือภาษิตขงจื๊อภาษาญี่ปุ่นที่ชาวโอกินาวาพูดก่อนกินอาหารเพื่อเตือนสติตัวเองนะครับให้หยุดเมื่ออิ่มสัก 80% นี่คือวิธีลดแคลอรี่แบบไม่ทรมานนะก็คือให้เรารู้ว่าอีกแป๊บนึงสมองจะรับรู้ความอิ่มแล้วเพราะฉะนั้นพอเราอิ่มได้สักประมาณ 80 คืออิ่มแบบ อิ่มกำลังดีอ่ะไม่อิ่มท้องแน่นนะครับก็ให้พูดเลยว่าฮาราฮาจิบุนะครับท่องไว้นะครับ3ครับ เน้นกินผักเต้าหู้แล้วก็ถั่วนะครับเขาบอกว่าคนอายุเกิน100ปีส่วนใหญ่กินผักเป็นหลักนะครับแล้วเนื้อเป็นรองโปรตีนส่วนเกินก็จะถูกเปลี่ยนเป็นแคลอรี่เก็บไว้ในร่างกายถ้าไม่ใช้ก็จะกลายเป็นไขมันนะครับที่สำคัญคืออย่าสุดโต่งนะครับให้กินให้สมดุลคือไม่ต้องตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยสิ้นเชิงนะครับหลักง่ายๆคือกินเท่าที่ใช้ เน้นผักกับอาหารที่ผ่านกระบวนการน้อยนั่นคือกินอาหารต้นทางนะครับ <coughs> ซึ่งแฟกต์เล็กๆก็คือคนกินถั่วอย่างน้อย5ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยจะมีอายุยืนกว่าคนที่ไม่กินถั่วประมาณ2ปีนะครับ 4 ดื่มไวน์แดงนะครับสักนิดหนึ่งนะครับทั้งชาวโอกินาวาและชาวซาร์ดิเนียแห่งอิตาลีเนี่ยมีกิจวัตรการดื่มไวน์นะครับ ไวน์แดงนะซึ่งต้องเป็นไวน์แดงน้ำ1แก้วกับอาหารทุกมื้อนะครับกับเพื่อนฝูงเพื่อ ลดอัตราการเป็นโรคหัวใจลดเครียดนะครับลดการอักเสบอะไรต่างๆนะครับ 5ครับอิคิไกนะครับคนที่รู้ว่าตื่นขึ้นมาทำไมเนี่ยอยู่ไปทำไมมีเป้าหมายชัดรู้สึกว่าตัวเองมีเป้าหมายมักอายุยืนนะครับอิคิไกที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งยิ่งใหญ่นะครับมันเหมือน เป็นการ ปลูกผักนะครับ <laughs> มีแปลงผักที่ปลูกไว้นะครับดอกไม้กระถางช่วงหลังเกษียณหรือว่ากิจกรรมที่ทำให้เราลื่นไหลนะครับอย่างการเล่นดนตรีทำอาหารเขียนหนังสือวาดรูปนะครับเมื่อเจอกับสิ่งเหล่านี้บ่อยๆนะการฝึกฝนสิ่งใหม่ๆก็จะทำให้เราเจออิคิไกใหม่ๆนะครับลดอัลไซเมอร์นะครับถ้ามีเรื่องที่มีคุณค่าในชีวิตอยู่เสมอย่อมมีกำลังวังชานะครับแต่ว่าควรทำเรื่องเหล่านั้นอย่างไม่เอาเป็นเอาตายหรือว่าเครียดจนเกินไปด้วยนะครับคือบางคนอาจจะเป็นคนเอาจริงเอาจังมากจนเกินไปจนมันอาจจะเครียดนะครับเพราะฉะนั้นการทำสิ่งพวกนี้เป็นการผ่อนคลายนะครับการมีอิคิไกในตัวคือเหตุผลที่เราตื่นขึ้นมาแล้วก็อยากทำสิ่งพวกนี้นะครับ6ครับหาเวลาผ่อนคลายบ้างนะครับ ผู้เฒ่า100 ปีมีงานที่ต้องต้อนแกะนะมีโอกาสที่ได้หยุดมองทุ่งหญ้ากว้างใหญ่นะครับท้องฟ้าสีสวยงามเสมอนะครับเพราะฉะนั้น การพักจอบ้าง ก็ดีนะครับทั้งการแบบ คือ เอาตัวเองออกจากสิ่งเร้าบ้างนะครับอย่างเช่นแบบหน้าจอห้างหรือว่าสถานที่กระตุ้นเร้าแรงๆนะครับซึ่งผมว่าการ ดีท็อกแบบ social detox เนี่ยผมว่าในยุคนี้ผมว่ามันก็ควรจะทำบ้างนะบางวันนะซึ่งแต่ผมก็เข้าใจแหละเนาะบางคนก็ มันเป็นงานที่จะต้องเชื่อมต่อกับสังคมอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันก็หลีกเลี่ยงได้ยากเพราะฉะนั้นก็ อาจจะแบ่งเป็นช่วงเวลาหนึ่งก็ได้นะเพื่อนๆปิดโทรศัพท์นะครับแล้วก็ลองพักเนื้อพักใจนะครับหรือว่าอ่านหนังสือก็ได้นะครับไม่ต้อง สนใจกับโซเชียลเยอะนะครับหรือว่าออกไปในสิ่งเร้าเยอะแยะนะครับก็หาเวลาพักผ่อนบ้าง 7 คือ เข้าร่วมกับกลุ่มที่สนใจนะครับเพราะว่าวิถีดั้งเดิมก็คือการที่เขาทำกันคือการร่วมทำกิจกรรมศาสนานะครับวิถีสมัยใหม่มีกลุ่มก๊วนความสนใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินป่าตั้งแคมป์ถ่ายภาพทำอาหารงานฝีมือนะครับเขาบอกว่าจากการศึกษาผู้ที่ให้ความสนใจมิติจิตวิญญาณจะมีอัตราโรคหัวใจซึมเศร้าและฆ่าตัวตายน้อยลงนะครับ ใครชอบสวดมนต์เข้าโบสถ์ก็นับว่าดีนะใครไม่ใช่แนวนั้นก็อาจจะลองหากิจกรรมนั่งล้อมวงก็ได้นะครับที่พูดกันอย่างลึกซึ้งนะครับก็ดีเช่นกัน8ครับความสำคัญของครอบครัว ผู้เฒ่า100 ปีมักให้ความสำคัญกับครอบครัวนะครับส่วนใหญ่มักจะแต่งงานมีลูกนะครับ ก็มันเป็นการงานวิจัยชี้เห็นว่าคนสูงวัยที่อยู่กับหลานน่ะมีสุขภาพดีที่กว่า สองตายายที่อยู่กันเองนะครับนี่เป็นผลวิจัยนะ แล้วก็ เขาบอกว่าการได้เที่ยวประจำปีเพื่อรักษาสายใยแห่งความเป็นดาวเนี่ยก็ไว้เป็นสิ่งทดแทนได้บ้างสำหรับบางคนนะครับ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนสนิทก็ได้นะครับสำหรับครอบครัวนะครอบครัวแต่ละคนนิยามไม่เหมือนกันนะครับ9ครับแวดล้อมด้วยคนที่ปรารถนาดีนะครับเพราะฉะนั้น ก็ประมาณนี้ก็คือการ รู้จักคนเยอะเพื่อนเยอะบ้างหรืออะไรต่างๆที่แบบ การปรารถนาดีต่อกันนะครับมีสังคมที่กว้างนั่นแหละ เขาบอกว่างานวิจัยชี้ว่าคนที่มีสังคมแคบเสี่ยงเสียชีวิตสูงกว่าคนสังคมกว้าง ถึง 2-3 เท่าค้นหากลุ่มเพื่อนสนิทและหัวเราะกับพวกเขาบ่อยๆนะครับนี่คืองานวิจัยนะ สรุปสั้นๆนะพี่นิ้วกลมสรุปไว้ว่าเคลื่อนไหวดื่มไวน์กินผักพักผ่อนหยุดก่อนอิ่มหาอิคิไกร่วมกิจกรรมที่สนใจให้เวลาครอบครัวร่วมกับเพื่อนซี้แบบนี้อยู่อีกยาวนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ อีกข้อหนึ่งที่ผมจดไว้นะครับก็คือเมื่อได้รับ ควรให้ออกไปบ้างนะครับคือบางทีเราอาจจะชินกับการเป็นผู้ที่รับนู่นรับนี่เข้ามาจนแบบหรือบางทีเราอาจจะได้เงินได้สิ่งที่เราคิดว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้แล้วพอเราได้มันมาเยอะเกินอ่ะ เขาบอกมีคนคนนึงเขาบอกไปว่า ในหนังสือนะเขาบอกว่าการที่เราได้อะไรมามากเกินไปที่เราควรจะได้รับเนี่ยเราก็มีความน่ากลัวอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือการให้ออกไปบ้างนะครับซึ่งผมว่ามันก็ ดีเหมือนกันนะมันเหมือนสายน้ำอะเพื่อนๆเนาะมันก็ต้องไหลเข้าไหลออกธรรมดาเนาะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีเวลาก็ลองให้อะไรออกไปบ้างนะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ อะไรก็ตามนะครับที่เพื่อนๆให้ได้นะให้ของคนรักให้ของกับเพื่อนสนิทเพื่อนฝูงญาติมิตรสหายอะไรอย่างเงี้ย ข้อต่อไปครับทุกเรื่องทั้งดีและร้ายที่ผ่านเข้ามาล้วนทำให้เราเติบโตและจิตใจแข็งแกร่งขึ้น นะมาว่า ให้เพื่อนๆระลึกไว้เสมอนะว่าไม่ว่าเรื่องอะไรต่างๆนะมันทั้งดีแล้วก็ร้ายนะมันเข้ามาแล้วมันก็จะผ่านไปถ้าเรื่องนั้นมันดี ก็ดีนะครับโอบรับสิ่งดีไว้ถ้าเรื่องนั้นมันร้าย ก็คิดซะว่ามันเป็นบทเรียนประสบการณ์อะไรก็ได้แล้ว พอมีเรื่องร้ายพวกนั้นเข้ามาผมยืนยันนะว่ามันทำให้เรา จิตใจเราแข็งแกร่งขึ้นจริงนะครับแล้วเราก็จะรู้สึกเติบโตขึ้นจริงๆนะครับ ข้อต่อไปหัดลดความต้องการให้ทุกอย่างเป็นดั่งใจและยอมรับสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจบ้าง เพราะว่าการที่เราจะพยายามควบคุมสิ่งต่างๆแบบให้มันอยู่ใน under control เราให้มันเป็นได้ดั่งใจเราทุกอย่างมันเครียดนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นการปล่อยวางมันก็ดีเหมือนกันว่า คือสิ่งเนี้ยฉันอยากให้มันเป็นแบบเนี้ยแต่ว่ามันไม่เป็นแบบเนี้ย ก็ไม่เป็นไรนี่หว่านะครับคือปล่อยวางบ้างไม่ต้องไป พยายามที่จะควบคุมทุกอย่างจนเกินไปนะครับ ข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ ใส่ใจกับสิ่งที่ทำในชีวิตประจำวันให้มากขึ้น ข้อนี้สำคัญครับ มันจะเป็นตั้งแต่เพื่อนๆตื่นเช้ามาล้างหน้า แปรงฟันพับผ้าห่ม แล้วก็ คือบางทีการที่เรารดน้ำต้นไม้ตอนเช้านะเอาฟอกกี้ฉีดน้ำอะไรเงี้ย คือมันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วถ้าเราใส่ใจแล้วก็จดจ่อกับสิ่งนั้นใช่ไหมครับถ้านั้นเป็นสิ่งที่เพื่อนๆชอบนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรี อะไรก็ตามนะที่เพื่อนทำแบบ การเดินไปออฟฟิศไหมใช่ไหมครับคือการเข้าไปซื้อกาแฟนะครับแล้วก็เดินไปทำงานชิลๆนั่งรถฟังเพลงอะไรเงี้ยคือถ้าเพื่อนๆรู้สึก enjoy ไปกับสิ่งที่เพื่อนๆทำในชีวิตประจำวันแล้วใส่ใจมันมากขึ้นโดยที่หัวเรามันไม่ได้ไปนึกถึงเรื่องอื่นเรื่องที่กังวลอ่ะผมว่าชีวิตมันจะมีความสุขมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ ไว้เจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ